เหยียบใส่กันคักแท้
โอ้ยรถอยู่นี่บ่ โอ้ยฟังฟังฟัง
ฮอดป้ายทะเบียนรถอันนี้ <laughs>
อืม
มันระบายบ่ทันบ่
น้ำซีอยู่ใกล้ มันมีท่อระบายน้ำ
อันนี้เป็นบรรยากาศล่าสุดนะครับ รายงานจากม.ใหม่นะครับ มมส. <laughs> อันนี้เป็นน้ำที่ท่วมขังรอการระบายนะครับ น้ำระบายไม่ทัน สภาพก็เป็นอย่างที่เห็นนะครับผมนี่ แบบนี้เลยนี่ โอ้โอ้ ผู้ถังลอยมาแต่ไส อ๋อ มันเป็นบ่อนอันน้ำลงนี่ อันนี้น่าจะ
โอ้ยมัน
หัวเข่าได้
ทั่ว ท่วมฮอดเบาะรถ
เดี๋ยวจะให้ดู เดี๋ยวจะให้ดูตรงนี้ครับ ดูมอเตอร์ไซค์นะครับ เดี๋ยวให้ดูมอเตอร์ไซค์ อันนี้เป็นตลาดทางโค้งมมส.นะครับผม เดี๋ยว <laughs> ให้ดูจักรยานยนต์คันนี้ครับ นี่ เนี่ยครับ นี่ <laughs> ไปครึ่งคันแล้วนะครับ น้ำระบายไม่ทันนะครับ เนี่ยครับผม เนี่ยไปครึ่งคันแล้วนะครับ ก็เก็บบรรยากาศยามเช้า <laughs> ท่ามกลางสายฝนพายุฝนที่กระหน่ำลงมาจนทำให้น้ำระบายไม่ทันนะครับ บริเวณม.ใหม่นะครับ หรือว่า มมส.มหาวิทยาลัยมหาสารคามนั่นเองนะครับ แล้วก็ยังมีตกมาเรื่อยๆนะครับ ตอนนี้ฝนก็ยังตกมาเรื่อยๆ ยังไม่มีทีท่าว่าจะหยุดนะครับ ก็คงเป็นพายุฝนก้อนใหญ่พอสมควรนะครับ นี่ดูบรรยากาศ อันนี้ดูนะครับ ทางที่จะลงอุโมงค์ จั่งซี้เราสิลงได้บ่
ไม่ได้
<laughs> สภาพบรรยากาศแบบนี้ สภาพแบบนี้น่าจะลงอุโมงค์ไม่ได้เป็นแน่แท้ <laughs> เดี๋ยวเรามาลุ้นกันดูว่าจะลงได้หรือเปล่านะครับ แต่ถ้ามันเสี่ยงก็ไม่ลงนะครับผม แต่ถ้าพอไปได้ ถ้าคันอื่นไปได้ ก็ไป ฮะ ไปได้อยู่ใช่ไหม บางคันก็ ไม่กล้าเสี่ยง
เรื่องดอก
มอเตอร์ไซค์นี่ก็ไม่เสี่ยง <laughs> เนี่ยนะครับ ไม่กล้าลงครับ <laughs> ปลอดภัยไว้ก่อนครับผม Safety first นี่ เพราะว่าเผื่อลงไปแล้วมันลึก <laughs> เนี่ยอันนี้เป็นสะพานข้ามแม่น้ำชีนะครับผมนี่ ยามเช้า ท่ามกลางสายฝน นะครับ ตอนนี้เรากำลังจะข้ามสะพาน แม่น้ำชีนะครับ นี่ก็เป็นบรรยากาศ 9 โมงเช้านะครับ ท่ามกลางสายฝนก็เก็บบรรยากาศมาฝากกัน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่ง เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของทางช่องด้วยนะครับ ขอให้ทุกท่านปลอดภัยไร้โควิด มีชีวิตที่ เจริญรุ่งเรืองพบเจอแต่สิ่งที่ดีๆ ทุกท่านทุกคนเทอญ